เกาะเกียรตินะคะที่ อุปการะนะคะ โบนัสทั้งหมดนะคะที่ได้ในปีนี้ 3,000 กว่านะคะ โบนัสปีนี้ปี54นะคะเป็นโบนัสปี54
เดี๋ยวคุณสุนันท์จะ เงินตกเบิกคนละสามนะครับ <laughs> ประมาณล้านเศษ
ไม่เห็นเราเช่าจรวดเลย
ระวัง พี่สิงห์ครับ ไปแล้วครับปล่อยตัวไปแล้วสีส้มสีส้มส่งไม้หนึ่งส่งไม้ส่งไม้ส่งไม้หมดทุกสีแล้วนะครับส่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอ้สีเขียวมาสีเหลืองไอ้สีเขียวมาสี ส่งต่อครับไม้สุดท้ายใครจะเข้าสีส้มนำไปแล้วสีชมพูสีเขียวสีเหลือง สีเหลืองแซงขึ้นไปนะ